วันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านครับอาหารพื้นเมืองของชาวเหนือ หลายๆคนน่าจะรู้จักเนาะแกงจิ้นส้มใส่ผักปังเนาะ ผักปังเนี่ยมันจะเป็นผักที่มันมีแค่บางฤดูกาลนะส่วนใหญ่แต่ก็มันก็เป็นผักที่ชาวบ้านทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะปลูกไว้ในบ้านมันจะเป็นผักที่มีลักษณะมีเมือกเมือกนิดนึงแล้วก็มีความกรอบนะซึ่งวันนี้ผมไม่สามารถหาผักปังในกรุงเทพมหานครได้แต่เขาสามารถใช้ตัวผักบุ้งแทนได้แต่ต้องเป็นผักบุ้งไทยพริกผมกินไม่เผ็ดถ้ากินเผ็ดก็เพิ่มไปพี่ผมกินไม่ค่อยเผ็ดมีพริกมีหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมครับตำให้เหมือนเป็นพริกแกงก่อนครับพี่ตัวนี้ อ่าแล้วก็ <coughs> เอากะปิลงไปตำเลยพี่กะปิก็จะเยอะหน่อยวันนี้เพราะว่าแกงตัวนี้มันไม่ปรุงรสเลยนะมันจะมีแค่เค็มกะปิแล้วก็เปรี้ยวจากแหนมแค่นั้นเลยแล้วความหวานก็มาจากน้ำซุปน้ำผักแค่นั้นเองอ่ะ โอเคได้ละผมใส่น้ำลงไปในกระทะได้เลยอ่าละครับใส่ลงไปส่วนหนึ่งก่อน ครับหลังจากนั้นผมก็เอาพริกพริกแกงที่ตำไว้เนี่ยใส่ลงไปเลย แกงแบบนี้เขาจะไม่กินแบบน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงนะ เขาจะกินแบบขลุกขลิกขลุกขลิกเพราะฉะนั้นพี่อย่าไปใส่น้ำเยอะนะอ่าระหว่างนี้ขอล้างผักบุ้งก่อน นะครับก็หั่นเลยหั่นเป็นท่อนๆเลยเมื่อกี้ล้างแล้วแค่นี้นะครับได้ผักบุ้งแล้วไอ้ตัวเนี้ยที่ถ้าพี่มีเวลาพี่ก็เคี่ยวมันไปเหมือนที่ผมเคี่ยวนี่แหละมันจะทำให้ตัวกะปิหรืออะไรมันหอมเดี๋ยวพี่ไปทำเองพี่จะรู้แล้วมันหอมทีนี้มาถึงตัวแหนมแหนมเนี่ยอย่าหั่นผมบอกเลยเลยได้มาอย่าหั่นเอามาบี้ใส่แหนมลงไปได้เลยพี่แบบนี้ นะครับพยายามบี้ให้มันแหลกๆแล้วใส่ลงไปปริมาณการใส่แหนมก็มีผลถ้าพี่ใส่มากไปมันจะเปรี้ยวเกินถ้าพี่ใส่น้อยไปมันจะไม่เปรี้ยวเพราะฉะนั้นใส่แต่พอดีพอดีอย่างเงี้ยผมใส่ไม่หมดละเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไปแล้วก็มะเขือเทศนะ มะเขือเทศนี่ลงก่อนได้เลยเพราะว่ามะเขือเทศมันก็จะเพิ่มเปรี้ยวเดี๋ยวผักบุ้งใส่ทีหลังเดี๋ยวมันไม่กรอบ ให้ตัวมะเขือเทศให้ตัวแหนมเนี่ยมันออกรสหน่อยน้ำขลุกขลิกนะครับเมนูนี้เขาจะกินกันน้ำขลุกขลิกตอนนี้ได้แล้วเอาผักลงแล้วเวลาจะใส่ผักบุ้งอ่ะต้องให้มันเดือดเดือดนะไม่เดือดเดี๋ยวผักมันจะดำดำหมดนะเปิดให้มันเดือดไปสักพักหนึ่ง ให้ผักมันสุกๆกรอบๆหน่อยเนี่ยครับขลุกขลิกขลุกขลิกแบบนี้แต่ว่าหลักสำคัญเนี่ยพี่ต้องเคี่ยวอย่างที่ผมทำอ่ะใส่พริกแกงลงไปก็เคี่ยวใส่แหนมลงไปก็เคี่ยวเพื่อให้มันออกรสใส่มะเขือเทศลงไปก็เคี่ยวถ้าพี่แกงแบบน้ำเดือดเทพรวดน้ำเดือดเทพรวดไม่ได้พี่เพราะว่ามันไม่มีเครื่องปรุงเราต้องใช้ความร้อนใช้การเคี่ยวเพื่อดึงรสวัตถุดิบออกมานะครับพี่แล้วมันก็จะอร่อยมากๆเลยโอเคครับเสร็จแล้วง่ายมากไหมฝากแชร์ด้วยนะพี่นะเมนูพื้นบ้านแบบนี้หาดูยากนะคนรู้จักกันน้อยเอาละโอ้โหตอนนี้หอมกะปิมากเลยพี่ โอ้พี่นี่ปิดไฟแล้วนะกระทะยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
ว้าว
นี่ครับรสชาติจากเปรี้ยว จากแหนมกับมะเขือเทศแล้วก็เค็มจากกะปิ